สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกคนละกันเนาะสู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีเพจของเด็กผีสายอวยนะครับผมวันนี้ เนื่องจากทีมเราชนะครับเพื่อนๆนะครับ มันไม่มีข่าวดราม่าเกี่ยวกับอะไรต่างๆออกมา แต่ว่าวันนี้ขอมาชมแล้วกันนะครับ ขอมาคุยถึงนักเตะหนึ่งคนนะครับที่โอเคครับสำหรับผมเองผมให้เขาเป็น เอ็ม วี พี เลยนะครับ Man of the Match ประจำแมตช์ที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ก็นะนะครับเป็นนักเตะที่แบบเฮ้ยเราเห็นเขาเล่นแล้วเราเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับเขานะครับผมแล้วก็เป็นนักเตะหนึ่งคนแล้วกันที่ตัวเองผมชอบนะส่วนตัวเองผมชอบมากตั้งแต่ก่อนที่เขาจะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ครับแน่นอนมันเป็นนักเตะใหม่นะครับนั่นก็คือ มัตไทส์ เดอลิคต์นะครับผมแน่นอนครับมัตไทส์ เดอลิคต์สำหรับตัวผมเองแม่งเกมที่ผ่านมาแบบสุดอะคือ passion เข้ามาเต็มมากอะไรคือแบบดีมากนะครับผมคือมันมองเห็นภาพเลือดปีศาจแดงจริงๆนะครับไม่ใช่แค่ว่าเขาหัวล้างข้างแตกแล้วเราเห็นเลือดเขานะคือแบบเข้าสุดทุกจังหวะไม่กลัวบาดเจ็บอะไรต่างๆนะครับที่เขาทำให้ทีมในเกมที่ผ่านมาคือมันดีมากดีจริงๆนะครับสำหรับผมเองคือดีสุดนะครับผมแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์บางคนนะครับหรือว่าใครหลายๆคนนะครับก็ให้เขาเป็น เอ็ม วี พี ในเกมที่ผ่านมาโดยส่วนตัวผมเองผมก็ให้เขานะให้เขาเป็น เอ็ม วี พี เลยนะครับคือ Man of the Match เลยประจำแมตช์ที่ผ่านมาก็คือมัตไทส์ เดอลิคต์ครับวันนี้ผมมีสถิติของมัตไทส์ เดอลิคต์มาฝากกันนะครับผมสถิติของมัตไทส์ เดอลิคต์เนาะนะครับผมคือมัตไทส์ เดอลิคต์เกมที่ผ่านมานะครับเกมที่เราเปิดบ้านนะครับผมรับการมาเยือนเนาะของทางเบรนท์ฟอร์ดมัตไทส์ เดอลิคต์นะครับจ่ายบอลแม่นยำไป เก้าสิบห้า เปอร์นะครับผมแล้วก็ส่งบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายไป สี่ ครั้งนะครับผมชนะการดวลภาคพื้นดิน สาม ครั้งนะครับผมเข้าประกบชนะ สาม ครั้งนะครับไม่ใช่เข้าประกบเข้าปะทะชนะ สาม ครั้งนะครับตัดบอลได้ สาม ครั้งแล้วก็เคลียร์บอลได้ สาม ครั้งมันเป็นสถิติที่บ่งบอกว่ามัตไทส์ เดอลิคต์แม่งสุดมากสุดจัดจริงๆนะครับผมสุดทุกทางนะครับผมการสกัดบอลภาคพื้นดินการเข้าปะทะอะไรต่างๆคือมาไทมาไทเดลิกแม่งสุดมากในเกมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเองคือผม happy มากนะครับผมที่ได้มัตไทส์ เดอลิคต์มาคือผมชอบเขาตั้งแต่นู่นเลยนะอยู่อยู่อะไรนะอยู่ยูเว่คือแบบมันมีมันมีเกมหนึ่งที่ยูเว่เจออะไรสักอย่างเป็นเป็น big big match เลยนะครับแต่ว่าผมเองก็ได้ดูนะครับแล้วผมชอบมากนะครับด้วยสไตล์ที่แบบเขาประมาณนี้นะครับจ่ายบอลดีเข้าสกัดบอลแบบหนักแน่นดีนะครับผมคือผมผมก็เลยชอบเขามากตั้งแต่ก่อนย้ายมาอยู่แมนยูแล้วนะครับทีนี้นะครับผมมันมีอีกดราม่าหนึ่งนะครับผมอีกดราม่าหนึ่งเนาะนะครับผมที่ ไม่ใช่แค่แฟนบอลแมนยูหรอกนะครับน่าจะ <laughs> รวมถึงแฟนบอลหลายๆคนนะครับที่ดูบอลอังกฤษนะครับดูบอลพรีเมียร์ลีกอยู่ก็คือ ผู้ผู้ตัดสินครับ ผู้ตัดสินคืออันนี้ผมไม่ได้ยกตัวอย่างเกมของแมนยูเลยนะมันมีเกมที่อาร์เซนอลใช่ไหมเจอกับ บอร์นมัธนะครับผมแล้วก็มีบิ๊กแมตช์เมื่อคืนนะครับที่เชลซีนะครับเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ แล้วมันมีเหตุการณ์ที่แบบมันเหมือนกันนะเป๊ะๆเลยแต่ว่า ผู้ตัดสินดันตัดสินไม่เหมือนกัน เหตุการณ์นั้นก็คือเขาเรียกว่าไงนะ การโดนใบแดงของซาลิบา กับ เดลซี่ไหมนั่นแหละของเชลซี นะครับผมจำไม่ได้ว่าใครอะของเชลซีเพิ่งดูไปเมื่อคืนด้วยซ้ำกองหลังของเชลซีแล้วกันนะครับที่โดนใบเหลืองแล้วก็ซาลิบาที่โดนไล่ออกของ อาร์เซนอลนะครับผมมันเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนกันเลยนะคือเป็นตัวสุดท้ายของสิบตัว เอาฟิลนะครับผมที่เขาเรียกว่าไงนะ เขาเรียกว่า ทำให้คู่แข่งอ่ะ ไม่ได้ยิงประตู เออนั่นแหละ เพื่อนๆเข้าใจแบบไหนผมเข้าใจประมาณนี้คือมันมันเป็น ขัดจังหวะโอกาสสุดท้ายในการทำประตูอะไรประมาณนี้ที่เขาพูดเนาะนะครับผมก็มันเป็นจังหวะที่เหมือนกันเลย คือเขาเป็นตัวสุดท้ายอ่ะแล้วทำฟาวล์อ่ะ ในเกมอาร์เซนอลนะครับผมก็คือมันโดนใบแดง แต่ในเกมที่เป็นบิ๊กแมตช์เมื่อคืน ได้ใบเหลือง คืออะไร ผมไม่รู้ คือแบบเย็ดเข้ พีคครับพีคมากนะครับผมก็คือกรรมการแม่งสุดมากนะครับพีคจัดเลยคือแบบทำไมวะมันไม่มีมาตรฐานตรงนี้เลยเหรือว่าถ้ามันเป็นจังหวะแบบนี้มันเป็นเหลืองเป็นแดงได้เลย ทำไมจะต้องแบบขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้ตัดสินในสนามณเวลานั้นด้วย เออมันเป็นจังหวะที่แม่งแบบ เหมือนเหมือนก๊อปปี้วางอะเพื่อนๆมันเหมือนกันเป๊ะเลยแต่ว่า ทำไมมันไม่ได้ใบแดง ทั้งสองเกมหรือทำไมไม่ได้ใบเหลืองทั้งสองเกม ไม่มีใครรู้ครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันคือดุลยพินิจของผู้ตัดสิน แล้วผู้ตัดสินแม่ง มันไม่รู้อะคือแบบถ้าเราเจอกับทีมเราเองเราหัวร้อนนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดเราเจอกับ เราเห็นกับทีมที่มันเป็นตรงข้ามกับแมนยูโอเคเราได้ผลประโยชน์ เราไม่เสียอะไร แต่ถ้ามันเป็นทีมเราเองอะวันไหนที่มันเป็นทีมเราอะ เราหัวร้อนนะ อย่าง อย่างเกมที่ผ่านมาที่มัตไทส์ เดอลิคต์ ที่ว่าเลือดไหลอะแล้วโดนไล่ออกจากข้างสนามไปก่อนอันนี้คือเข้าใจได้ เข้าใจได้จริงๆนะครับว่ามันเป็นจังหวะที่แบบว่าเลือดมันไหลออกจากหัวเขาเขาต้องไล่เขาต้องให้นักเตะออกไปทำแผลทำอะไรให้มันเสร็จก่อนให้เลือดไปห้ามเลือดอะไรให้มันเสร็จก่อน อันนี้เข้าใจได้ นะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นจังหวะที่แบบหัวร้อนนิดนึงอ่ะคือจังหวะนั้นแบบ มัตไทส์ เดอลิคต์เดินออกไปแล้ว แล้วเบรนท์ฟอร์ดได้ลูกเตะมุมแล้วดันโหม่งเข้าเราก็เลยหัวร้อน อันนี้ผมเข้าใจแฟนบอลทุกคนเลยนะ แต่ถ้าเป็นเมื่อไหร่ที่แบบมันเป็นจังหวะใบแดงแบบเนี้ย เป็นแฟนบอลเองอะหัวร้อนนะหัวร้อนจัดเลยคือแบบเฮ้ยทำไมอะ เมื่อเมื่อวานอะอีกทีมนึงได้ใบแดงนะแต่วันเนี้ยได้ใบเหลืองเพราะอะไร สุดท้ายคือดุลยพินิจของผู้ตัดสิน ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์กันหน่อยเกี่ยวกับผู้ตัดสินสัปดาห์เนี้ยมันพีคมากๆเลยนะสำหรับผมเอง ทุกคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับผู้ตัดสินณตอนนี้ มาตรฐานมันอยู่ตรงไหนสำหรับผมนี่คือคำถาม มาตรฐานในการตัดสินการได้ใบเหลืองใบแดงมันคืออะไร ไม่รู้ นะครับก็ต้อง นั่นแหละ รอฟัง คำชี้แจงของผู้ตัดสินออกมาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรกันมากน้อยขนาดไหน นี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับ เก็บ สถิติของมัตไทเดลิกมาฝากเพื่อนๆแล้วก็มาพูดคุยเกี่ยวกับผู้ตัดสินวันนี้ครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับผู้ตัดสิน พรีเมียร์ลีกในสัปดาห์ที่ผ่านมาบ้างผมว่า Man of the Match มากกว่า <laughs> ผู้นักเตะอีก ผู้ตัดสินแม่งสุดยอด เอ็ม วี พี เลยอ่ะ เออฝากเพื่อนๆไว้หน่อยนะครับผมก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับก็ใครที่ดูจนจบคลิปที่ยังไม่กด Subscribe รบกวนคนละหนึ่งจึกครับใครที่ดูแล้วนะครับผมชื่นชอบกันก็กดไลค์นะครับฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับบ๊ายบาย